ครับการสวัสดีครับผมครับคลิปนี้ครับอยู่กับบ่าวแบงค์นะครับผม
เอามาใส่รองเท้าลูก
พอดีครับ วันนี้ครับโทรหา อ่ายูทูบเบอร์ช่องหนึงนะครับผม ก็ช่องอีสานเขียวนะครับพรานอางนะครับ พอดีโทรคุยกับเพิ่นอยากไปเอาตุ่มปลาไหลบ้านแกเนาะ บ้านกับอยู่บ่ไกลกันปานใดนะครับผม พอดีโทรคุยนัดเพิ่นไว้นะครับผม ก็ว่าจะไปนะครับตอนนี้แหละช่วงบ่ายๆนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวกันนะครับผม
นี่จะว่าหัวใช่ยังไงเนี่ย
วันจะแป้นกับว่าสิไปเอาตุ่ม เอ่อใส่ปลาไหลนะครับผม นัดกับพรานอางเพิ่นไว้ เดี๋ยวรอติดตามครับ ครับตอนนี้ กำลัง เดินทางนะครับ จากบ้านไม้ไปประเทศครับบ่ไก่บ่ไก่นะครับ ครับตอนนี้ก็มาฮอด บ้านพานางแล้วนะครับผมข้างหลังนี่ครับ ช่องอีสานเขียวนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ
เอามาหลอดถุงไหม
เนี่ย
โอ้
ได้คลิปครับ
ครับครับถ่ายหาถ่ายคลิปน้ำ
ตายตัวคนดังมาหากัน
เมียน
โอ้ของผมบ่ได้ถ่ายหรอกอ่อนตัดคลิปบ่ทันแล้วอยู่ ไอโฟน
ตัดเองเตี๋ย
ฮะ
นิดหน่อยมันตัดไป
เดี๋ยวนั่นเป็น
ราคาเลย
แต่เดี๋ยวน้องเพิ่นจัก จักหลังจักตุ่ม
เดี๋ยว
จักตุ่ม
การได้ล่ะ แม่บ้านที่นั่นน่ะ โอ้สวัสดีครับ ไอ้นี่
เอาจากหลังพ่อ ตุ่มเพิ่นเนี่ยอันนี้มือแรกเด้อวัน
มือแรกมือแรกไม่ฮอน
มือแรก
เนี่ย
ไม่เอาหมูเก่าไปลองกัน ไปลองดู
ที่ได้ไปลองซื้อๆดูเราก็ว่ากันกันอยู่ตรงนี้
บ่ฮะมันบ่เข้ามันเสียดายของ
เออ
แต่คืนพอกันเราไปลองซื้อๆนะ
ฮะเอามาคืนถ้าบ่เข้าเอาคืน
ครับ
บ่เข้าไว้ใจกันกันเข้าไว้ใจกัน
มันได้ยากแล้ว
เย้ตุ่มผมใส่ กูไหล
ไปครับ ไปเบิ่งกัน
นี่ละ
เออนี่นะ
ตุ่มไทยครับ
โอ้
นี่ละเนี่ยไปได้
ปกติเจ้าใส่จักหลัง
นี่แค่ บ้านก็เยอะ
อ่าพูดละ
บ้านบ่มีเวลาไปใส่คือมันปานนั้นดอก
ใส่พวกก่อน
โอ้ยไปเห็นในคลิปเจ้าต้นไม้ผลต้นพูดต้นนี้ก็ต้นใหญ่อยู่บนนี้ก็ต้นหน่อย
มันล้มบังเป็นตัดออก
พวกก็เลี้ยงสิ เพิ่นเดี๋ยวของเพิ่น
จะต้องมีก้อยหรอกเพื่อน
ก็
โอ้หลายตัวนี่แม่
ได้มาหมดแล้ว
ปอเจ้าไป ตัว
กบน้องแต่
กบกัน
กบสั่ง
มันกบเลี้ยง
โอ้ยกบอย่างใส่มาใหญ่ปะเนี่ยหัวก็ออก
เออ
โอ้บ้านบ้านเจ้าคนเดียวกบใหญ่ดิกบบ้านเนาะ
ปาด
ต้องผิวหนังก็หู
กันแม่นบุแล้วหน้าฝนยังค่อยสิใส่ได้ส่ำนี้เนาะ
มันออกจากไงเด้ฝนมันแห้งมาหันนี่
เขาขายรถจักบาทอ่ะ
บ้านเจ้าฝนตกดีปานนี้เนาะ
ร้อยห้าสิบ
โอ้ แต่บ้านนี้กัน
มันปลาใส่เบ็ดเหมือนแต่ขีบก้อนพูนมีคนกินดอกใส่มากก็ได้
เฮ็ดที่
เปิด
นี่แต่ปลาไหลติ
นี่
ขึ้นปลาไหลไป
เขียนที่โม่ เขียนที่โม่
แป้งปลาไหล
เด้อ
เอาปะล่ะเอาให้
นะ
โอ้บ่มีคนกิน
เอ้ร้านมันบ่ว่าสิมาอยู่ดิ
แต่ว่า แต่ว่าพวกเขาไอ้วิทย์ได้กินไป
เดี๋ยวมันหลายเขามาเอาก็ได้เขาสิมาอยู่
ปลาสอนกบไหม ผู้แล้วหน้าน้ำหน้าฝนผู้แล้วจังค่อย ได้ไปหาใส่ครับ
วันนี้ตกน้อยหนึ่งได้ฝนนี่นี่
อันนี้
โอ้ยอันนั้นก็ยังอัน
อันนี้ถือเบ็ดบ่ครับ
บ่ไปใส่แหนบ
เอาใส่เนี่ย
ท่านเดี๋ยวลงคลิปอยู่ยังไง
จังหลังพอ
โอ้ยจมให้ผู้บอกทางอยู่มาหอด
อันนี้ละ
ฮะ
สามแยกหนองนี่ก็บ่
อันนี้ละ
เอาเอาให้หาลังไป
บอกเพิ่นเลี้ยวขวามาพี่
สี่ร้อย
เลี้ยวขวามานี่ก็ตะลืดมานี่ก็มาหอด
เอาลังละแปดสิบ
เออคือเพราะว่าอยู่มัน
อืม
หาหลังกันดิ
คนบอกหรือผู้อันเบิ่งกัน
บอก
อันบอกบ่ถือ
ห้าแปดสี่สิบเนาะ
มาหอดสามแยกหนองเนี่ยต้นทำเทศเห็นบ่
โอเควะ
หนาวัดเด้
มาหอดหน้าวัดนี่
เลยมาเลยมาตรงมาโลดพุ่นน่ะ
เลยมานี่บ่อน
บ่เขาคอยเอามาขึ้น
ตะลืดไปพุ่น
บ่อยู่หน้าวัดนู่น
เดี๋ยว
บ่แม่นหน้าวัดนู่นเด้หน้าวัดนี้
เวลาใส่กัน
เอาวัดนี้แล้วนี่
เดี๋ยวปุ๋ยดินถมอะไรมันบุ่มไว้
ตรงมาโลดพุ่นน่ะตรงอะไร
ผู้บอก
อ่อน
ผู้บอก
อ่อนก็นี่แหละตะไคร้
ทางให้ตะพุ่นดอกตะหนอง
ม้วนละร้อยวะอยู่มา
บอกตะหนอง
ฮะ
ม้วนหนึ่ง
หอดสามแยกเลี้ยวขวามาเลยตรงมาเลย
เอาแล้วคนสวยนั่งเกียบมัน
สามสิบเมตรนี่
อืม
แปดร้อยเจ็ดร้อยกว่า
โอ้ ม้วนใหญ่เลยนี่
อีหนูจะมาใส่รองเท้าเลย
ม้วนใหญ่มันเล่น ก็ซื้อเป็นเม็ดกับเม็ดละ
ใส่เอารองเท้าเลย
ไปเดือนสามสิบห้าหรือสี่สิบลูก แต่ว่างานมัน
แต่เบื้องรุ่นรุ่นเก่าเจ้าอ่ะ
แต่ว่าซอยกันนั่นล่ะ
เนาะไปใส่เป็นนี่มันใส่
รุ่นเก่า
ไอ้บ่เปลี่ยนดอกแต่ว่าจะไปหา
ขาดมันเลย
อายอายไปเลยเดี๋ยวเพิ่นจะโทรศัพท์
เอานี่แต่งานรุ่นใหม่ตัวนี้
เออ
มันงานรุ่นเก่ามีแต่งานรุ่นใหม่แหละแต่มันสุ่มเก่าอยู่
เรื่องเรื่องบอกว่านอน
โอ้ยบ่เก่าเลย
งานมัน
น้ำมันกรอบบ่
บ้านใหม่ บ้านใหม่บ้าน
บ่
บ้านหนองเรือ
เปลี่ยนใส่รุ่นใหม่นี่เด้
บ้านหนองเรือจ้ะ มาเที่ยวนี้คือมาโดยตรง
เราไปถ่ายคลิป มันก็สิได้นั่น
นี่นะมาหาเพิ่นโดยตรงอีเด้
มู่รุ่นรุ่นเก่าบ่ยังหรอล่ะ
โทรหากันว่าเพิ่นจะได้ตุ่มไปใส่ปลาไหล
เอ้า
เอ้มันเอาไปใส่จังซี่ให้หกหลัง
มันไปใส่
บ่เขาเอามาเอาขึ้น
แล้วจะรอมันจะเพิ่น
บ่เฒ่าแหเขา
หาแถมหนึ่ง
ไอ้หกลังเปลี่ยน
อ๋อ
แต่ปลามีมันพออยู่แล้วมันบ่เฒ่า
ไอ้หกหลังนั่นเนาะไอ้ยังว่านี่แถมยังว่านี่
เนี่ยอันนี้ก็ต้องใจายอีกใจายเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
แม่วิธีใส่
บ่บ่ต้องจ่ายบ่หรอกเอาเท่านี้แหละ
ขอบคุณหลายๆเลย
ไปโฆษณาให้หกหลังเนาะ
อ่า
ไปรีวิวให้อยู่นี่
นี่แหละ
อยู่บ้านบ่ทันมีผู้ใดใส่ดิ
แมนแมนอยู่แถวตั้งหมด
ว่าเอาเอาลอง
ระวังเด้อล่ะ
เอาไปเบิ่งแน่ให้แบบไทบ้านเขาเจ้าเบิ่งนำ
มือรุ่นเขาไปจอบเด้อ
<laughs>
หายไปได้บ่จี
เหลือแต่ห้อยเลย โอ้หาคนเอาไปหอดบ่ทันได้ยำหาหกหลัง ขึ้นเสมาเหลือแต่ห้อยเนาะ
พี่อุ่นมานี่พี่อุ่น
แต่เลือดตูนสัตว์
ปูนปูน
ตั้งข่อยเย็บให้
ครับ
มันยังบ่อนกล้าเอาดิ
นี่ อันนี้อันนี้อย่างว่าใส่มันว่าใส่
ใส่นี่ใส่ใส่ใส่เมียมันเด้
ใส่ใส่เหยื่อมันว่าครับนี่ตัวนี้
เออแม่
ใส่เหยื่ออ๋อ
เวลาเขาใส่เนี่ยเขาเฮ็ดจังไดเนี่ย
ได้หมูหกนั่นแหละ
อันนี้ ตรงนี้เป็นปล่อง
วางเลย
ปลาเขานะครับปลาไหลนะครับผม
วางลงพื้นเลย เขาก็หาหมูหกไปกัน
อันนี้ปากใส่เหยื่อนะครับผม
ดินเลยฮอดดินเล่นบ่
เออขวดลงไปประมาณ
อันนี้จะเป็นใส่มันนะครับ
งามันอยู่เสมอพื้นดินพอดี
ใส่เหยื่อเข้าไปก็ประมาณนี้
เดี๋ยวครับ
เวลานั่นปลามันก็จะเข้าปล่องตรงนี้
มันสะปลาไหลมันไหลอยู่น้ำหนอง คลองน้ำห้วย
โอ้ยหันไปใส่มือเศร้าขาดสองหลังครับ
นี่นี่แม่
เจ้ากินหวานเป็นหน่อไม้
จังหน่อยหนึ่งไปใส่นี่
พี่น้ำเย็น
นี่แม่นี่
พี่ยังเย็นดี
ฮะ
นี่ไว้กินในกระติกเลย
น้ำแข็งบ่
ครับ ผลงานกินบัวแดงของ
น้ำมันนั่นมันบ่คันเอาออกจากนั้นมามันเช้าเย็นหมดแล้ว
ป้านางขึ้นนะครับ
กิน
เอาไปลองคุณก่อน
คนหนึ่งเขา
เราเห็นเด่นเต้นน้ำแข็ง
จะได้เรียนกันนี่
อันนี้
เอ้ยบ่กินเลย
หมองใส่เหยื่อนะครับผม
โอ้โหเราอยู่คนละ
ใส่เหยื่อ
ไม่รอดเด้อพ่อ
ฝนตกบ่
นี่คือตุ่มนะครับถ้าใส่ปุ๊บ
เอาไป ใส่ข้าวเดียวตัดหาง
บ่ตก
พอใส่เหยื่อเข้าไปนะ
หางหายไปที่
ก็ตกอืมแม่น
ว่ามาหันเล่นรถบ่รถละร้อย
ปลามันก็จะเข้าเนี่ยครับมันคือปาก้งา
ตกมาหันล้มเหรอโอ ยล้มจนมาได้เอาต้นไม้ออก
ปลาเข้า
ไปเบื้องไหนครับในช่องอีสานเขียวไปบ่เคยเห็น
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ลูก
วิธีใส่นะครับก็ไป
ล้ม
ขอไปเบิ่งได้นะครับช่องอีสานเขียว
แห้งค่ะแต่ว่าตกบ่แห้ง แต่ว่ามันตกก่อนแล้วตกแห้งค่ะ
ที่เป็นใส่เนาะ
เบิ้ง นั่งดีๆ
นี่วะอนาคตคู่หู
อยู่ในเป๊ะนั่นแหละ
เรียนน้ำก้น
น่ะน่ะ
มื้อนั้นแล่นน้ำหอดพูนบ่ได้เลี้ยวหลังซั่นแล้ว
เนี่ยดู อืม
จะว่าลิ้นหอย บ่ได้บ่ได้
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาเอาตุ่มกับพานอ่างไว้เนาะครับไอ้ว่าฉีไปใส่ปลาไหลนะครับผม
ถ่ายยูทูบเลย ให้เพิ่นไปน้อยหนึงครับ ให้เพิ่นไปลองมังก่อนห้ามันก็เดี๋ยวจัดให้อีก
ครับ
ขอชอบขอชอบ
บ่ยาก
ครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับก็ ติดต่อมาได้ครับเบอร์โทรพานอ่างครับหรือว่า เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ครับใต้ใต้คลิปเนาะแล้วก็ ช่องทางการติดตามครับของของของพระนางก็จะเป็นช่องยังก็
อีสานเขียวครับผม
อีสานเขียวนะครับผมก็เข้าไปติดตามได้ครับ
ฝากไว้ด้วยครับ
ขี้ดื้อ
สายไหลครับสายไหล
สายอะไร
แม่แม่ถ่าย
อันนั้นสายไหลนี่สายลื่น
เขาไปติดตามได้ครับผมกับช่องอีสานเขียวเนาะพี่น้อง จังไดกะ ฝากไว้น้ำอีกคนครับ
อ่า
อีกช่องหนึ่ง ไม่ใช่ประเด็นดอก
ทำต่ำเนี่ย
ครับผมครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณครับที่เขามารับชมคลิปจนจบนะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไทยบ้านอบตนะนำนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ